ใส่มาเปิด ยกมาอย่างนี้นะภู ท่วม ยกบอลโอ้
ดี
ยใส่เปิด ยก ครึ่งรอบเปิดชัดๆหน่อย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 ชัดๆเฮ้ยชัดๆหน่อยชัดๆเฮ้ย
ชัดชัดหน่อยชัดชัด
เฮ้ยเตะอย่างนี้ก็งามใส่สิไอ้หนู เอาเลย ลูกนี้ใส่มาหน้าซ้ายบอลมาปายกจากท้ายคอร์ด โอ้
ดี
ได้ครับลูกนี้เปิดได้ยกซ้ายอย่างนี้ โอ้
บล็อกดี
ลูกนี้ใส่มาประพันธ์เปิด ยกอย่างนี้ต้องท่วม
ดี
ฉลาดครับ โอ้โหเจ้าทีอย่างนี้หวานเจี๊ยบ
ดี
ครับ โจฮาหลาเสิร์ฟมาหน้าซ้ายบอลตักหลังเท้ายกอย่างนี้ครึ่งรอบนั้นลกฮะ
ดี
นี่ไอ้ดีไอ้ก๊อฟมัวแตะคุยบอล
เดี๋ยวไปอยู่ได้
ยกอย่างนี้ โอ้โหฉลาดมากครับ ทีมงานบอกว่าจากโจฮาหลาใส่มาเปิด ช็อตช็อตอย่างนี้ท่วมฮะ โอ
เดี๋ยวไปอยู่ได้แต้ม
้
ชัดชัดอย่างนี้ ทั่วมา
แปดต่อเจ็ดก้าวประพันธ์อดีตทีมชาติไทยใส่มาเปิด ยกอย่างนี้ก็ท่วมดีครับ
บอกสี่
อย่างนี้ก็ถือว่าดีครับ
เสียวงว่าได้แต้ม
ไข่มันโอคูหน้าไม่สำเร็จแบบนี้ครับอดีตทีมชาติไทยจะตันหรือเปล่าครับเปิด เจ้าภู ยกมาอย่างนี้บอลประภา
บล็อกดี
โอ้โหบอก
เดี๋ยวไปอยู่ได้
ลูกนี้ครับประพันธ์ไม้น้อยใส่มาเปิดเข่านิ่มๆยกนุ่มๆ ติดบอก
ยกนุ่มนุ่ม
ครับ
เสียผมว่าได้แต้มเท่า
บอก ลูกนี้เต๋าสอบยอดตักที ก้าวยกขึ้นมาจากกลางหอดถีบซ้ายสุด สุด
เดี๋ยวไปอยู่ได้
เก่งอยู่
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าประพันธ์ไม้น้อย วางยอดตักโอ้โหภูแน่นๆอย่างนี้ก็ท่วมดีครับ โอ
บล็อกดี้ เสียดุ
ย สี่ต่อเก้าทีมงานปอหยุมสีลุงไซ
ดีเกมนักกีฬาเส้นหลังครับเป็นแดงหนึ่งเท่า
เอาแล้วครับ หนึ่งเท่ากัน ลูกนี้ใส่มา
ออก
โอ้โห ลามาต้องหนึ่งวันนะครับมาปั้นโยนกันก่อนนะครับ โยกยาเด้หวานเจี๊ยบ
ดี
โอ้ฉลาดครับ ลูกนี้ใส่มาหน้าซ้ายบอลมาปายกจากท้ายคอร์ด โอ้
ดี เสียดุกไปอยู่สอง
สี่ต่อสองครับจะวางช่องใดครับลูกนี้เปิดได้ยกสายอย่างนี้
โอ้ดี ห้าสอง
ห้าต่อสองอะ ลูกนี้ใส่มาประพันธ์เปิด ยกอย่างนี้ต้องทวง ฉลาด
ดี ห้าสาม
ห้าต่อสามครับก้าวประพันธ์เสิร์ฟยอด
วาดิเตอร์
ต่อห้าครับโจอาลาครับ โอ้โหเจ้าทีอย่างนี้หวานเจี๊ยบ
ดี เสียดุกไปอยู่ได้แต้ม
ครับ โจฮาลาเสิร์ฟมาหน้าซ้ายบอลตักหลังเท้ายกอย่างนี้ครึ่งรอบนั้นลงฮะ
ดี
นี่
เสียดุกไปอยู่ได้แต้ม
ใส่แว่นดำแอคด้วยฮะใส่มาเปิดเก้ายกอย่างนี้ขึ้นไปค้างฮะ
ดี
โอ้
เสียดุกไปอยู่ได้
อันแดงฮะยาแก้อักเสบมาเลยฮะ ใส่เปิด ยก ครึ่งรอบเปิดชัดๆหน่อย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 ชัดๆเฮ้ยเตะยักหน่อยชัดๆหน่อยชัดๆเฮ้ยเตะยักนี่ก็งานใส่สิไอ้หนู เอาไปเลย
เสียว่าได้แต้ม
แปดต่อหก ก้าวประพันธ์ใส่มาเปิด ยกมาอย่างนี้น้องภู ท่วมเหมือนกัน
ดี
เดี๋ยวใส่มาเปิด จ่ายไว้อย่างนี้ก็ขึ้นไปค้างสองวิครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นค้างสองวิครับ
เสียดุกไปอยู่ได้แต้ม เจ็ดสิบ
ลูกนี้ใส่มา ยกกลางคอร์ตไม่มีปัญหา เอาเลย
สิบแปด
สิบต่อแปดใส่มาเปิด ยกเลยเลยท่วม เท่าโจฮาลาวางยอดตักหลังเท้า ช็อตช็อตเลยเลยอย่างนี้ บอกเอา
เลยเลย อย่างนี้
เอาเลย
เจ้าสามสิบเอ็ด
สิบสามต่อสิบเอ็ด ใส่มาเปิด ยกมาอย่างนี้นะภู ท่วม ยกบอลโอ้
ดี เสียดุกไปอยู่ได้แต้มสิบเอ็ด
ลูกนี้จะโป้งปิดบัญชีเลยหรือเปล่าครับเปิด ยกอย่างนี้ก็ท่วมดีครับ
ดี บอกว่าได้แต้ม
สิบสี่ต่อสิบสองครับ ใส่มาเปิด ยก ยก หายเอาแล้วครับ
ดี หวังว่าได้แต้ม
เอาแล้วฮะ
สิบสี่
สิบสามต่อสิบสี่โจอูไทยใส่มาหน้าซ้ายบอลประปาดินมาจากหลังยกมาอย่างนี้กระโดดโก เกี่ยวมาอยู่
เกมครับเส้นหลังผลนะครับทีมเสียดุกไปอยู่มาชนะว่าไปสองศูนย์เซตนักกีฬาสัมผัสมือ